สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยดอกเตอร์เสรีวงศ์มณฑามานำเสนอครับ ต้องกลืนเลือดกลืนน้ำลายจึงจะไม่ตายนะ คำคมที่บอกว่า ก่อนพูดเราเป็นนายคำพูด แต่พอพูดแล้วคำพูดจะเป็นนายเรา มันเป็นสัจธรรมจริงๆเลย ก่อนที่เราจะพูดเราเป็นคนกำหนดว่าเราจะพูดอะไร แต่พอเราพูดไปแล้วคำพูดที่เราพูดออกไปนั่นแหละ จะเป็นตัวกำหนดการกระทำของเรา หากไม่ทำตามนั้น ก็จะทำให้คนมองว่าเราโกหกตอแหล หรือเบาหน่อย ก็คือเป็นคนไม่รักษาสัญญา การพูดอะไรออกไปก็เหมือนสาดน้ำ เมื่อสาดน้ำออกไป เอากลับคืนมาไม่ได้ฉันใด การพูดอะไรออกไป ก็เอากลับคืนมาไม่ได้ฉันนั้น ถ้าหากจะทำอะไรที่ผิดคำพูด ก็ต้องกลืนน้ำลาย และถ้าหากจะต้องทำอะไรบางอย่างด้วยความจำเป็น ทั้งๆที่ไม่ชอบก็ต้องกลืนเลือด ไม่เช่นนั้น ชีวิตก็เดินหน้าไม่ได้ ในช่วงหาเสียง แต่ละพรรคสร้างวาทกรรม และมีคำสัญญาต่างๆมากมาย เมื่อเลือกตั้งเสร็จแล้ว หลายอย่างที่สัญญาไว้ทำไม่ได้ ก็กลายเป็นพรรคที่โกหกหลอกลวงตอแหล ถือว่าเป็นพรรคที่ใช้ไม่ได้ ไม่น่าคบ เพราะทำทุกอย่างให้ได้คะแนน และคำสัญญาส่วนมากเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ ถ้าหากรู้แล้วว่าทำไม่ได้ แต่ก็ยังใช้ในการหาเสียงหลอกให้คนลงคะแนน ก็ถือว่าเป็นพรรคที่ชั่วช้า ไม่มีจริยธรรม พรรคอย่างนี้จะให้มาบริหารประเทศคงไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าสัญญาไปพล่อยๆ โดยไม่ได้ไตร่ตรอง ก็ถือว่าชุ่ย ไร้เดียงสา ขาดประสบการณ์ หรือจะพูดแรงๆก็คือ ไม่มีสติปัญญาพอที่จะมาทำงานระดับชาติ แต่ก็ยังสะเอะจะเข้ามาทำ แบบนี้ถ้าหากได้เป็นรัฐบาล ประเทศชาติคงจะต้องพินาศแน่ๆ ที่น่าตกใจก็คือ มีประชาชนจำนวนหนึ่ง หลงเชื่อวาทกรรมหลอกลวง หลงเชื่อคำสัญญาที่ไม่อาจจะเป็นจริง รวมทั้งหลงเชื่อเรื่องราวต่างๆ ที่พรรคการเมืองใช้ในการสร้างภาพว่า พวกเขาคือคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศ โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าการเปลี่ยนแปลงที่ว่านั้นมันมีรายละเอียดอย่างไร เปลี่ยนไปในทางพัฒนาหรือเปลี่ยนไปในทางเสื่อม เวลานี้การจัดตั้งรัฐบาลมีปัญหามาก คนจำนวนหนึ่งก็โทษว่า เป็นเพราะความพิกลพิการของรัฐธรรมนูญ ที่กำหนดให้สวมีส่วนร่วมในการลงคะแนนเห็นชอบ หรือไม่เห็นชอบคนที่สสเสนอให้เป็นนายกรัฐมนตรี สำหรับคนจำนวนมากเขามองว่าต้องขอบคุณสวที่ใช้หลักการเรื่องความมั่นคงของประเทศและหลักจริยธรรมในการพิจารณาว่า จะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าหากไม่มีสวร่วมพิจารณาแล้ว เราจะได้นายกรัฐมนตรีแบบไหน นิสัยส่วนตัวเป็นอย่างไร นโยบายของพรรคเป็นอย่างไร ความสามารถในการบริหารประเทศเป็นอย่างไร เรื่องนี้เชื่อว่าวิญญูชนทั้งหลายย่อมมองออก และหลายคนก็ขอบคุณสวที่ทำหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดได้อย่างเหมาะสม รักษาประเทศชาติเอาไว้ได้ คนที่โทษรัฐธรรมนูญโทษสวนั้น เขาเคยคิดบ้างไหมว่าที่ตั้งรัฐบาลยากเวลานี้เป็นเพราะการพูดจาหาเสียงของพรรคต่างๆ จะเรียกว่าปากพาจนก็คงไม่ผิด ถ้าจะตั้งรัฐบาลให้ได้หลายพรรคจะต้องกลืนน้ำลาย คือไม่สามารถทำได้ตามที่พูดจาหาเสียงเอาไว้ หลายพรรคจะต้องกลืนเลือดเพราะจำเป็นต้องทำบางอย่างที่ไม่อยากทำเลย แต่ถ้าไม่ทำมันก็เดินหน้าไม่ได้ ตอนนี้หลายพรรคต้องหาคำอธิบายให้ประชาชนว่าทำไมต้องกลืนน้ำลายทำตามสัญญาไม่ได้ และเมื่อต้องทำสิ่งที่ไม่อยากทำก็ต้องทำให้คนในพรรคเข้าใจว่าทำไมต้องกลืนเลือดถ้าไม่กลืนสองกลืนนี้ก็ไปไม่รอด วาทกรรม มีลุงไม่มีเราไม่ร่วมกับสองลุง สุดท้ายต้องร่วมกับลุงคงต้องมีคำอธิบาย เพราะพรรคที่ไม่เอาสองลุงก็หลุดไปเป็นนายกว่าวไปแล้วหนึ่ง พูดชัดเจนว่า ถ้าร่วมกับพลังประชารัฐผมลาออก ถ้าจะไม่ลาออกก็ต้องมีคำอธิบายให้ เอฟ ซี เข้าใจและยินยอมให้อยู่ต่อ ไม่มีการตั้งคำถามในโซเชียลมีเดียว่าจะออกเมื่อไหร่ ถูกถามว่าจะแก้มหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่ ตอบอย่างไม่ลังเลเลยว่าจะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองตอนนี้จะขอเสียงสวเป็นนายกรัฐมนตรี สวอาจตั้งคำถามว่าเปลี่ยนใจแล้วจริงหรือเปล่า แถลงชัดเจนว่าประชุมวาระแรกเสนอตั้งสสรร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ มันทำให้หลายฝ่ายเขากลัวนะว่าในการจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่นั้นมีวาระซ่อนเร้นอะไรหรือไม่ เมื่อเคยบอกกับ เอฟ ซี ว่า กระทรวงดีๆผมไม่ให้แม่งมาหรอก แล้วใครเขาจะมายอมร่วมรัฐบาลด้วยโดยไม่มีการตกลงแบ่งกระทรวงกันให้ชัดเจนก่อน ตอนนี้ต้องรู้แล้วใช่ไหมว่า อำนาจต่อรองอยู่ที่พรรคไหนบ้าง เมื่อรีบพูดเรื่องยึดกระทรวงออกไปแล้วแต่คงจะทำอย่างที่ใจต้องการไม่ได้ เพราะถ้ายังไม่มีความชัดเจนเรื่องแบ่งกระทรวงคงไม่มีใครลงคะแนนให้การที่จะบอกว่าโหวตเลือกนายกก่อนแล้วค่อยพูดเรื่องแบ่งกระทรวงทีหลังพูดแบบนี้จะให้พรรคร่วมรัฐบาลเขาไว้วางใจได้อย่างไร ยังไงก็ต้องตกลงกันก่อนไหม เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วจะต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้เพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไป ที่พูดอะไรไว้แต่จะทำไม่ได้ก็ต้องกลืนน้ำลาย ส่วนหลายอย่างที่ไม่อยากทำแต่ต้องทำที่ไม่อยากยอมแต่ต้องยอมและหลายอย่างที่อยากทำคงไม่ได้ทำ เพื่อให้จัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จเดินหน้าพัฒนาประเทศไทยก็จำเป็นต้องยอมกลืนเลือดนะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญเวลานี้คือต้องหาเหตุผลในการอธิบายให้ เอฟ ซี ของทุกฝ่าย ไม่ว่าแดงเหลืองสลิมหรือน้ำเงิน ให้เข้าใจว่าทำไมต้องยอมกลืนน้ำลายและกลืนเลือด เพราะตอนนี้มีคนจำนวนหนึ่งที่เป็น เอฟ ซี ของทุกฝ่ายกำลังงอแงและแสดงความไม่สบายใจกับรัฐบาลสูตรช็อกมิ้วที่เป็นแนวทางของการหลุดจากกับดักความขัดแย้งสู่ความปรองดอง สำหรับพรรคเพื่อไทยจะต้องพูดคุยกันในพรรคให้ชัดเจนว่าถ้าหากจะร่วมมือกันด้วยความสมานฉันท์ปรองดอง ต้องเลิกด่าทอส่อเสียดกัน อย่าพูดจาด้อยค่าพรรครัฐบาลที่รักษาการอยู่ตอนนี้เลยนะ มาหาคำอธิบายในการกลืนน้ำลายให้ประชาชนที่เป็น เอฟ ซี เข้าใจและยอมรับให้ได้จะดีกว่า แม้มีหลายเรื่องไม่ถูกใจคนในพรรคและ เอฟ ซี ในการไม่ได้ทำบางเรื่องที่อยากทำ และจำเป็นต้องทำบางเรื่องที่ไม่อยากทำแต่เพื่อให้ประเทศเดินหน้าได้ก็ต้องยอมกลืนเลือดนะ ต้องทำให้คนในพรรคและ เอฟ ซี ทั้งหลายตระหนักว่าการเป็นรัฐบาลผสม จะให้ได้อย่างใจไปทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้ อย่าเอาแต่ใจเหมือนด้อมส้มนะ ต้องรู้ว่าไม่มีพรรคไหนเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ที่พรรคอื่นๆจะต้องมาโคจรตามข้อกำหนดของพรรคที่คิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ในเมื่อเราให้ความสำคัญกับความเป็นประชาธิปไตย เราต้องยอมรับและให้เกียรติกับคนที่คิดต่าง ถ้าหากเราไม่พอใจและคุกคามคนที่คิดต่าง เราคงไม่อาจจะเรียกตัวเองได้ว่าเราเป็นประชาธิปไตย การคุกคามคนอื่นที่คิดต่างและจะต้องได้ทุกอย่างตามที่ตัวเองต้องการ นั่นแหละคือการเป็นเผด็จการโดยแท้ ดังนั้น จงพิจารณาสถานการณ์เวลานี้เพื่อเข้าใจความจำเป็นของการกลืนเลือดและกลืนน้ำลายนะ ถ้าไม่ยอมให้มีการกลืนทั้งสองอย่างนี้ ประเทศไทยเดินหน้าไม่ได้ เราจะไม่รอดนะ ขอบอก Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยดอกเตอร์เสรีวงษ์มณฑามานำเสนอทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ